ก็ไปสมัครก็ไม่ได้อยากสมัครเพราะว่าพ่อบังคับ
อืม
อา
ตอนเช้าจะไปสมัคร เตรียมข้าวเลยแต่งหญิงยัดนมผมยาวถือปิ่นโตล่มเดินเข้าไปเลยไปสัมภาษณ์งาน
อืมได้ไหม
ได้ไหมคะ
ได้
อา
ผู้สัมภาษณ์เป็นผู้บริหารท่านหนึ่งท่านถามว่า
อืม
ชีวิตของคุณเนี่ย อะไรที่ยากที่สุดในชีวิตคุณที่ตั้งแต่ทำมา
อืม
เออ
หนูตอบว่าการเขียนคิ้วสองข้างให้เท่ากันอ่ะหนูยากที่สุดหนูเล็งยังไงก็บิด เขาชอบ แล้วเป็นสาวประเภทสองคนแรกที่ทำงานที่นั่น
อ๋อ
อ๋อมันทำอะไรอาชีพตอนนั้น
ตอนนั้นอ่ะทำพ่นเห็นมอไซค์ไหมพ่นสี
อืม
เออ
ไปพ่นสีรถมอเตอร์ไซค์
อืม
งานผู้ชาย
อา
อืมอืมอืม
อาๆๆ
แต่เราได้โอกาสตรงนั้นแล้วเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
มันเป็นงานศิลปะแล้วว่าจริงๆคุณอาจจะเหมาะงานศิลปะ
ชอบก็ชอบ
อือๆๆๆ
ก็ชอบก็ทำอยู่พักหนึ่งก็เราก็ต้องทำให้ผู้บริหารน่ะยอมรับในตัวเราหลังจากนั้นรุ่นน้องเข้ามาสาวประเภทสองทำงานเต็มบริษัทเลย
อ๋
เพราะเราทำงาน
อืม
อ
ได้ดีกว่าผู้หญิงและผู้ชาย
อา
อืม
เราต้องทำให้ดีกว่าเขาเพราะว่า
เรา
อืม
เราเป็นแบบนี้แล้วเขาจะดูถูกเขาก็ล้อเลียนเราเยอะแต่เราก็ทำจนยอมรับให้เขายอมรับ
อืม สำเร็จอะตกลงแล้วเขายอมรับในงานที่เราทำด้วย
ในงานที่ทำ